สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ อยากได้ประธานาธิบดี เอาปากกามาวง ถ้าเอาตามที่ปิยบุตรแสงกนกกุลพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างอำนาจบริหารและนิติบัญญัติ โลกคงต้องเขียนตำรารัฐศาสตร์กันใหม่หมด พยายามอ่านสิ่งที่ปิยบุตรพูดหลายรอบว่าหมายถึงอะไรกันแน่ ก็ยังงงในความคิดของอดีตอาจารย์คณะนิติศาสตร์คนนี้ ลองดูนะครับ กลไกต่างๆทุกวันนี้ทำให้ฝ่ายนิติบัญญัติง่อยเปลี้ยเสียขาไปเรื่อยๆ อำนาจในการตรากฎหมายที่เป็นของสภาสุดท้ายถูกฝ่ายบริหารคือครม.มาขี่คออยู่เหนือฝ่ายนิติบัญญัติเสียแล้ว ประเทศไทยปกครองในระบบรัฐสภา ซึ่งแตกต่างจากระบบประธานาธิบดีที่แยกขาดชัดเจน ระหว่างฝ่ายบริหารกับฝ่ายนิติบัญญัติไม่ยุ่งไม่คาบเกี่ยวกัน ขณะที่ระบบรัฐสภายังยุ่มย่ามเกี่ยวกันอยู่ เช่นการที่ครม.มีอำนาจเสนอร่างกฎหมายเข้าสู่การพิจารณาของสภา นายกรัฐมนตรีมีอำนาจยุบสภาได้ หรือแม้แต่ที่นายกรัฐมนตรีต้องมาจากความเห็นชอบของสภา หรือการที่สภาผู้แทนราษฎรมีอำนาจตรวจสอบฝ่ายบริหาร นี่คือการแบ่งแยกอำนาจที่ไม่เคร่งครัด ยังมีความสัมพันธ์เกี่ยวดองกันอยู่ แต่สุดท้ายทำไปทำมากลับกลายเป็นว่าฝ่ายบริหารขึ้นมาอยู่เหนือฝ่ายนิติบัญญัติ ร่างกฎหมายกี่ฉบับที่ผ่านจะเห็นว่าเป็นร่างที่ครม.เสนอ ส่วนที่ร่างกฎหมายที่สสเสนอนั้นเข้าสู่วาระการประชุมสภาได้ยากเย็นมาก เข้ามาแล้วยังโดนกลไกดองดังกล่าว ผมมีข้อสังเกต 5 ข้อ ว่าทำไมร่างกฎหมายที่สสเสนอถึงคลอดออกมาได้ยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกิน ได้แก่ 1. รัฐธรรมนูญ 2560 ในมาตรา 77 ที่เขียนทำทีดูว่าเวลาจะผ่านกฎหมายอะไรต้องไปผ่านการรับฟังความเห็นประชาชนก่อน ซึ่งมาตรานี้อยู่ในหมวดนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐ ไม่ได้เป็นบทบังคับ แต่เป็นบทให้คำแนะนำ ซึ่งมาตรานี้พอใช้มาเรื่อยๆ ปรากฏว่า กฎหมายที่รัฐบาลเสนอส่วนใหญ่ยกร่างโดยคณะกรรมการกฤษฎีกา ดังนั้นก่อนครม.เสนอก็มีการเปิดรับฟังความคิดเห็นโดยกฤษฎีกาเรียบร้อยแล้ว แต่สำหรับในส่วนของสภาผู้แทนราษฎร ตอนที่ผมยังเป็นสส ได้เสนอร่างกฎหมายไปตั้งแต่วันแรกของการประชุม แต่ที่สุดก็ต้องรอสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรจัดทำระบบช่องทางรับฟังความคิดเห็นก่อน ไม่อย่างนั้นร่างกฎหมายเข้าสภาไม่ได้ 2. รัฐธรรมนูญ 2560 ไม่ได้แบ่งปฏิทินการประชุมเป็นสมัยทั่วไปและสมัยนิติบัญญัติเหมือนแต่ก่อน ทำให้ญัตติอื่นๆที่เข้ามาทับไปเรื่อยๆแซงคิวเข้ามา ขณะที่ญัตติเกี่ยวกับการพิจารณากฎหมายตกไปอยู่ลำดับท้ายๆไม่ได้พิจารณาเสียที แต่อย่างไรก็ตามในปีที่ 2 เข้าสู่ปีที่ 3 ของสภาชุดนี้ประธานสภาได้จัดให้ว่าต่อไปใน1วันต่อสัปดาห์ให้เป็นวันที่เป็นการพิจารณาญัตติเกี่ยวกับกฎหมายอย่างเดียว ทำให้ร่างพรบต่างๆที่สสเสนอได้รับการพิจารณามากขึ้น 3. ร่างกฎหมายที่ครม.เสนอจะได้รับความสำคัญก่อนร่างที่สสเสนอเพราะถูกแทงเรื่องมาเป็นญัตติด่วนทำให้แซงคิวได้อยู่เรื่อยๆร่างกฎหมายที่มีมาก่อนถูกแซงคิวหมดขณะเดียวกันร่างพรบที่สสเสนอแทบจะไม่มีโอกาสเป็นญัตติด่วน 4. คำว่ากฎหมายการเงินเป็นนิยามที่กว้างมากคือร่างกฎหมายอะไรก็ตามที่มีเนื้อหาว่าต้องนำเงินแผ่นดินไปใช้จะเข้าข่ายตรงนี้ซึ่งว่าไปก็แทบจะกฎหมายทุกฉบับเมื่อตีความว่าเป็นกฎหมายการเงินก็ต้องให้นายกรัฐมนตรีเป็นคนอนุมัติก่อนถึงจะเข้าสู่การพิจารณาของสภาได้ และ 5. คำว่าการปฏิรูปประเทศในหมวด 16 ของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ซึ่งระบุว่าการพิจารณากฎหมายที่ถูกตีความว่าเป็นกฎหมายปฏิรูปต้องประชุมพิจารณาร่วมกัน2สภาคือสสและสวซึ่งใน 16 หัวข้อว่าด้วยกฎหมายที่เข้าข่ายกฎหมายปฏิรูปนั้นสามารถตีความได้กว้างมากและการพิจารณาร่วมกันของสองสภานี้ก็จะทำให้รัฐบาลได้ประโยชน์ในการผ่านหรือไม่ผ่านกฎหมายเพราะสวนั้นก็มาจากการคัดเลือกโดยคสช.ที่กลายร่างมาเป็นรัฐบาลชุดนี้ ประเด็นแรก จะด้วยเจตนาหรือไม่ตั้งใจการยกการปกครองระบอบประธานาธิบดีขึ้นมาทั้งที่หัวข้อใหญ่ใจความอยู่ที่ระบอบรัฐสภา ปิยบุตรต้องการสื่ออะไร จะแปลความหมายเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เพราะ ปิยบุตรพูดต่อเนื่องจากประเด็นฝ่ายบริหารขี่คอฝ่ายนิติบัญญัติ ต้องการให้ไทยปกครองระบอบประธานาธิบดีหรือเปล่า เพราะฝ่ายบริหารกับฝ่ายนิติบัญญัติแยกอำนาจชัดเจน แต่อย่าลืมสิครับ กฎหมายอเมริกาใช่ว่ามาจากรัฐสภาเท่านั้น ฝ่ายประธานาธิบดีก็เสนอกฎหมายได้เช่นกัน แล้วใครขี่ใครหรือเปล่า ฝ่ายนิติบัญญัติกับฝ่ายบริหารของไทยกับอังกฤษและญี่ปุ่นล้วนมีอำนาจหน้าที่ใกล้เคียงกันอย่างมาก บทบาทของนายกรัฐมนตรีก็แทบจะเหมือนกัน มีสิทธิยุบสภาได้ มาจากการเลือกในสภาฉะนั้นไม่แน่ใจว่าประเด็นที่ปิยบุตรต้องการสื่อคืออะไรกันแน่ การอ้างว่ากฎหมายที่เสนอโดยสสนั้นยากเย็น อันนี้เรื่องจริงครับ แต่ต้องเน้นว่าสสในรัฐสภาชุดนี้เท่านั้น ในอดีตการเสนอกฎหมายของสสแทบไม่มีปัญหา เพราะส่วนใหญ่เสนอประกบกับร่างกฎหมายของรัฐบาล การพิจารณาในสภาจึงรวมกันไป แต่ยุคนี้สสเสนอกฎหมายคาบลูกคาบดอก เช่น แก้มาตรา 112 ร่างกฎหมายยกเลิกอำนาจศาลรัฐธรรมนูญ สั่งยุบพรรคการเมือง ร่างกฎหมายเพื่อแก้ไขกฎหมายว่าด้วยการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน ถามว่ารัฐบาลเอาด้วยหรือเปล่า ฉะนั้นต้องแยกให้ออก กฎหมายที่เสนอแล้วมีปัญหาแน่ๆ จะสร้างความขัดแย้งในสังคมขึ้นมาทันที รัฐบาลจะเอาด้วยกับพรรคก้าวไกลอย่างนั้นหรือ ร่างกฎหมายการเงินก็เช่นกัน เป็นหลักสากล รัฐธรรมนูญมาตรา 143 ก็กำหนดไว้ชัดเจนว่า ร่างพระราชบัญญัติเกี่ยวด้วยการเงิน หมายความถึงร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ดังต่อไปนี้ วงเล็บ 1 การตั้งขึ้นยกเลิก ลด เปลี่ยนแปลง แก้ไข ผ่อน หรือวางระเบียบการบังคับอันเกี่ยวกับภาษีหรืออากร วงเล็บ 2 การจัดสรรรับรักษาหรือจ่ายเงินแผ่นดิน หรือการโอนงบประมาณรายจ่ายของแผ่นดิน วงเล็บ 3 การกู้เงิน การค้ำประกัน การใช้เงินกู้ หรือการดำเนินการที่ผูกพันทรัพย์สินของรัฐ วงเล็บ 4 เงินตรา ต้องให้นายกรัฐมนตรีอนุมัติก่อน เพราะเกี่ยวพันไปถึงการใช้งบประมาณแผ่นดิน ปิยบุตรตีราคาระบบรัฐสภาไทยว่า กฎหมายจำนวนมากจะผ่านสภาได้ ก็ต้องใช้เสียงข้างมากของสภา ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นฝ่ายรัฐบาล กฎหมายจำนวนมากที่มีโอกาสผ่านการพิจารณาของสภา ก็มักจะเป็นร่างที่ครม.เสนอ พูดราวกับว่าไม่ต้องการระบบรัฐสภา ไม่ต้องการเสียงส่วนใหญ่ นี่เป็นเหตุให้ยกระบอบประธานาธิบดีขึ้นมาหรือเปล่า ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ จากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์มานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ